สวัสดีครับ ท่านผู้ฟังทุกท่านครับ พบกับผมแอดมินทีเช่นเคยนะครับ ในอยากเล่าเขย่าขวัญ ท่านผู้ฟังเคยไปพบเจอกับเรื่องราวแปลกๆ ในสถานที่ที่เราไม่คุ้นเคยกันบ้างไหมครับ โดยเฉพาะโรงแรมหรือห้องเช่า ที่เรานั้นอาจไม่เคยทราบประวัติมาก่อน จนทำให้เกิดประสบการณ์ ที่แม้แต่คนจิตแข็งก็ยังต้องจำแบบลืมไม่ลงเลยครับ ไปรับฟังเรื่องนี้กันครับ กับเรื่องที่มีชื่อว่า อะไรบางอย่างที่ใต้เตียง เรื่องเล่านี้ครับ เป็นเรื่องเล่าของผู้ใช้ในพันทิปนามหนึ่งนะครับ ได้ออกมาเล่าประสบการณ์ชวนสยองในเดือนมีนาคมที่ผ่านมาครับ ว่าได้เข้าไปพักในห้องพักห้องหนึ่ง และต้องเจอกับอะไรบางอย่างที่น่าสะพรึงกลัวครับ ขอใช้นามสมมุติผู้เล่าว่าชื่อคุณโอก็แล้วกันนะครับ คุณโอเล่าว่าเรื่องเนี่ยมันเริ่มจากตอนที่คุณโอกับแฟนได้ย้ายที่พักอาศัยไปอยู่หอพักใหม่แถวศาลายาครับ โดยหอที่ว่าอยู่ใกล้กับมหาวิทยาลัยชื่อดังแห่งหนึ่ง ดังนั้นจึงมีบรรยากาศเป็นเหมือนหอพักนักศึกษาทั่วไปครับ และเนื่องด้วยราคาที่ไม่แพงมาก จึงมีนักศึกษาจากสถาบันที่ว่ามาเช่าที่นี่อยู่มากมาย แต่ก็น่าเสียดายอยู่นิดหน่อยครับที่ว่าหอนี้เขาไม่มีคนรู้จักกับตัวคุณโอเลยครับ ยังไงก็ตามครับ เรื่องแปลกเนี่ยมันเริ่มขึ้นก็ตอนที่พวกของคุณโอย้ายเข้าของเข้าไปในห้องที่หอใหม่ หลังจากสารวนอยู่กับการจัดข้าวจัดของและกวาดถูพื้น พวกคุณโอครับก็ได้ไปพบกับเหรียญสิบบาทครับจำนวนหนึ่งวางเรียงรายอยู่ที่ใต้เตียงนอน หลังจากนำมาออกมานับดูครับ ก็พบว่ามีจำนวนอยู่สิบแปดเหรียญ อย่างไรก็ตามครับ อาจจะเพราะว่าเนื่องด้วยทั้งคู่เนี่ยเป็นคนที่นับถือศาสนาคริสต์ครับ ก็เลยมองข้ามในแง่ของไสยศาสตร์แบบไทยๆไป เนื่องด้วยตอนนั้นครับ ไม่ได้เอะใจอะไรเลยครับ สุดท้ายก็นำเหรียญเหล่านั้นไปหยอดเครื่องซักผ้าอัตโนมัติใต้หอ โดยไม่นึกไม่ฝันครับว่ามันจะเป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องเล่าผีสุดหลอนในเรื่องนี้ครับ หลังจากที่เข้ามาอยู่ครับ ตอนแรกก็ไม่ได้เจออะไรแปลกๆเลย แต่แล้ววันหนึ่งครับ ขณะกำลังนอนอยู่ที่เตียงครับ ในสภาวะที่เรียกว่ากึ่งหลับกึ่งตื่นก็แล้วกัน จะว่าเป็นความฝันก็อาจจะใช่นะครับ แต่คุณโอบอกว่าภาพนั้นมันดูสมจริง ราวกับว่าสิ่งที่เห็นนั้นมันเกิดขึ้นตรงหน้าเลยครับ มันมีร่างของผู้หญิงนางหนึ่งครับ ที่คุณโอไม่เคยรู้จักมาก่อน กำลังอยู่ที่ปลายเตียง ผู้หญิงคนนั้นพยายามจะสื่อสารอะไรบางอย่างครับ แต่ฟังยังไงก็ฟังไม่ได้ศัพท์เลยสักคำเดียว โดยพูดออกเสียงซ้ำไปซ้ำมาอยู่พักหนึ่ง ในขณะที่คุณโอตอนนั้นกลับไม่ได้ตกใจอะไรนะฮะ แต่พยายามจะถามด้วยซ้ำว่ามันเกิดอะไรขึ้น และพยายามทำความเข้าใจครับ จู่ๆครับ เธอก็หยุดพูด และก็ลุกขึ้น และก็พุ่งตัวเข้าหาตัวคุณโอครับ คุณโอเลยตกใจสะดุ้งตื่นขึ้นมา และก็พบว่าเมื่อกี้ตัวเองคงฝันไป แต่ว่า เรื่องมันยังไม่จบเพียงเท่านั้นครับ ขณะที่คุณโอกำลังพยายามจะหลับต่อ ตาของเขาก็ไปสะดุดเข้ากับภาพสะท้อนจากกระจกบานใหญ่ที่ตู้เสื้อผ้าครับ ซึ่งมันสะท้อนภาพของฝั่งตรงข้ามทำให้มองเห็นพื้นที่เป็นส่วนของห้องน้ำซึ่งผนังเนี่ยอยู่ติดกับเตียงด้านที่คุณโอนอนนะครับ สิ่งที่ดึงดูดสายตาคุณโอก็คือ มีมือครับ มือเนื้อนามข้างหนึ่ง เกาะขอบประตูห้องน้ำโผล่ออกมาให้เห็นนิ้วมือที่ระบุไม่ได้ครับว่าเป็นหญิงหรือชายในความมืดสลัว และกำลังเกร็งนิ้วและต้นแขนที่หลบเข้าไปด้านหลัง คล้ายกับพยายามที่จะตะเกียกตะกายออกมาให้พ้นจากประตูห้องน้ำที่ว่านั้นครับ คุณโอสะดุ้งครับลุกขึ้นและรีบกระโจนไปเปิดไฟห้องน้ำดูครับ แต่กลับกลายเป็นว่ามันไม่มีอะไรครับ พบเพียงแค่ความว่างเปล่า ขณะเดียวกันครับแฟนซึ่งยังนอนอยู่บนเตียงก็ถามว่าเกิดอะไรขึ้น คุณโอก็ได้ตะกบเกลื่อนครับว่าอ๋อปวดท้องก็เลยว่าจะเข้าห้องน้ำเพราะว่าไม่อยากให้แฟนรู้ครับเพราะว่าแฟนคุณโอเนี่ยเป็นคนที่กลัวเรื่องผีมากๆเลย จนกระทั่งในคืนต่อมาครับคุณโอก็ฝันประหลาดเหมือนครั้งก่อนเลยครับและก็สะดุ้งตื่นขึ้นมากลางดึกเหมือนเดิมไม่มีผิดในตอนนั้นราวตีสองได้ครับคุณโอมองไปทางกระจกทีห้องน้ำทีโดยคิดว่าอาจจะเจอมือปริศนาที่โผล่มาอีกแต่ก็ไม่มีอะไรครับจนกระทั่งเริ่มสังเกตความผิดปกติบางอย่างที่ผ้าม่านริมหน้าต่างครับ มันพลิ้วไหวแปลกๆทั้งๆที่หน้าต่างไม่ได้เปิดนะครับ และจู่ๆมันก็ค่อยๆนูนขึ้นมา คล้ายกับมีอะไรบางอย่างดันขึ้นมาจากหลังผ้าม่าน จนในที่สุดครับก็เห็นได้ชัดว่ามันเป็นรูปร่างคล้ายใบหน้าคนตอนนั้นครับคุณโอสตันไปเลยครับเมื่อเห็นว่ารอยที่ว่านั้นมันนูนขึ้นมาและทำให้เขานอนไม่หลับเลยครับ ครึ่งหลับครึ่งตื่นอยู่อย่างนั้นด้วยความระแวงจนเช้า จนได้ไปเล่าเรื่องนี้ให้เพื่อนฟังครับก็ได้คำแนะนำว่าให้นำสิ่งที่ตัวเองเนี่ยบูชาที่นับถือไปไว้ไว้ใต้หมอนตอนนอนครับซึ่งในตอนนั้นเนี่ยคุณโอก็เลือกเป็นไม้กางเขนหลังจากนั้นก็ไม่ได้เจอเรื่องอะไรแปลกๆอีกเลย ฟังดูครับหลายคนอาจจะคิดว่าจบแล้วเหรอยังครับ เรื่องยังมีต่อไปครับ เหตุการณ์ต่อมาครับเกิดขึ้นในวันที่คุณโอและแฟนต่างแยกย้ายกันกลับบ้านในช่วงวันหยุดซึ่งมีเพื่อนที่เป็นนักดนตรีคนหนึ่งครับต้องมาเล่นงานใกล้กับมหาวิทยาลัยนั้นจึงมาขอรบกวนนอนที่ห้องของคุณโอคืนหนึ่งครับสำหรับตัวคุณโอเนี่ยยินดีด้วยซ้ำครับจะมีคนมาช่วยดูแลห้องให้ทำให้คุณโอเนี่ยได้กลับไปพักผ่อนที่บ้านอย่างสบายใจ แต่แล้ว กลางดึกคืนนั้นครับที่มีสายโทรศัพท์จากเพื่อนคนนี้ดังขึ้น คุณโอดูเวลาปรากฏว่าตีสามนะครับมันเรื่องด่วนอะไรถึงขนาดต้องโทรมาเวลาแบบนี้วะเนี่ย ทันทีที่รับสายก็รับรู้ได้ถึงความกระอักกระอ่วนใจที่พูดออกมาของเพื่อนครับ คล้ายกับว่าไม่แน่ใจว่าจะพูดดีหรือเปล่า บางทีอาจจะไม่มั่นใจในสิ่งที่เจอหรือเห็นมาด้วยซ้ำ จนในที่สุดครับเหมือนตัดสินใจได้เลยบอกว่างั้นไว้คุยตอนเช้าดีกว่า ก็เลยตัดบทจบแบบนั้น แม้คุณโอจะพอเดาได้ว่าเป็นเรื่องอะไรครับแต่ก็เห็นด้วยสุดๆว่าเรื่องนี้ควรคุยตอนเช้าน่ะดีแล้ว จนกระทั่งครับในตอนเช้าเพื่อนคนนี้ก็โทรหาคุณโอครับและก็เริ่มเล่าให้ฟังแบบยาวเหยียดเลยครับโดยจับใจความได้ว่าเมื่อคืนเนี่ยตอนเพื่อนคนนี้กลับมาจากเลิกงานเล่นดนตรีก็อาบน้ำแล้วก็เข้านอนตามปกติครับจนกระทั่งมาตื่นเอาตอนที่ได้ยินเสียงอะไรบางอย่างเคาะกับประตูกระจกทางระเบียงด้านหลังแต่พอลองไปชะโงกดูก็ไม่เห็นอะไรครับเสียงก็เงียบไปบางทีอาจจะเป็นเสียงนกที่มาทำรังแถวนั้นหรืออาจจะเป็นหมาเป็นแมวแต่พอกลับมาที่เตียงครับสักพักก็ดังขึ้นอีก ก็เลยเดินไปดูครับเดินไปเดินมาอยู่สี่ห้ารอบได้ จนในที่สุดครับเขาก็เลยกะว่าจะเดินไปเปิดให้ดูให้รู้แล้วรู้รอดไปเลยว่ามันคืออะไรกันแน่ขณะกำลังจะเปิดนั่นเองครับก็มีเสียงเคาะย้ายไปดังขึ้นที่หน้าประตูห้องทันที จังหวะนั้นเพื่อนคนนี้ก็ไม่รอช้าครับไปเปิดประตูหน้าทันทีครับแต่สิ่งที่ปรากฏนั้นไม่ใช่นกหรือแมวกลับเป็นหญิงสาวในชุดนักศึกษาก้มหน้าก้มตาอยู่ในผมที่ดำยาวครับ เลยทักถามไปว่า เออมาหาใครหรือเปล่าครับ แต่ ก็ไม่มีเสียงตอบรับ และอยู่ๆครับเธอคนนี้ก็วิ่งครับไปที่บันไดหนีไฟของตึกและก็หายไปเลยครับ เพื่อนก็งงครับกับเหตุการณ์อยู่สักพักแต่แล้วก็อดขนลุกขึ้นมาไม่ได้ครับเพราะว่านึกถึงคำที่คุณโอเล่าว่าหอเนี้ยไม่มีเพื่อนที่รู้จักเลยแล้วใครจะมาเคาะประตูห้องคุณโอ เพื่อนก็เลยโทรหาคุณโอครับตอนตีสามว่าจะถามนั่นแหละแต่สุดท้ายก็ไม่ได้ถามครับและก็เก็บของออกจากหอกลับไปเงียบๆอย่างไรก็ตามครับหลังจากนั้นคุณโอกับแฟนก็ยังคงอยู่ที่หอนั้นพักหนึ่งจนในที่สุดก็ย้ายหอกันอีกครั้งแล้ววันที่จะย้ายเนี่ยทั้งสองคนก็ช่วยกันเก็บข้าวเก็บของจนเรียบร้อยครับจนมาถึงเตียงเจ้าปัญหา คืออาจจะดูไม่ดีต่อเจ้าของหอไปบ้างแต่ความจริงก็คือปกติเนี่ยพวกคุณโอจะรีดเสื้อผ้ากันบนที่นอนนะครับเลยเป็นเหตุทำให้มีรอยคล้ำรอยอะไรไว้บนเตียงบ้างเลยคุยกันว่าเราน่าจะพลิกที่นอนกลับด้านเพื่อกลบเกลื่อนรอยที่ว่านั้นครับแต่สิ่งที่ทั้งคู่เจอครับอีกด้านหนึ่งของเตียงนั้นก็คือ มันมีบางอย่างครับที่น่าสะพรึงและสยองกว่ารอยไหม้เตารีดด้านบนมากมายนักเพราะว่ามันมีผ้ายันสีแดงบ้างสีขาวบ้างสีเหลืองบ้างติดอยู่กับเตียงนับเป็นสิบๆแผ่นเลยครับ คุณโอก็ได้แต่พูดกับแฟนว่าอ๋อมันก็อาจจะเป็นเคล็ดหรือความเชื่อส่วนหนึ่งของศาสนาพุทธละมั้งแต่ละคนก็มีความคิดแตกต่างกันไป จนเมื่อทั้งคู่ได้ย้ายออกจากหอไปอยู่ที่ใหม่ครับ ก็มีโอกาสได้แวะเวียนมาเลยถือโอกาสถามกับคนดูแลหอที่คุ้นหน้าคุ้นตากันอยู่ครับ ว่าที่นี่เนี่ยมันเคยมีเรื่องอะไรหรือเปล่า และคำตอบของเขาก็ทำให้คุณโอไม่แปลกใจเลยครับ เขาเล่าว่าเมื่อราวสองปีก่อนนั้น มีคดีสะเทือนใจเกิดขึ้น นักศึกษาสาวท้องครับ และคิดสั้น กินยาตายทั้งกลมอยู่ในห้องเช่าที่ว่า และผ่านไปหลายวันครับ ถึงจะมีคนมาเจอเพราะว่ากลิ่นมันออกไปนั่นเอง แต่รู้ไหมครับ ถึงห้องนั้นจะมีประวัติแบบนั้น ก็มีคนย้ายเข้าย้ายออกจากห้องที่ว่าอยู่เสมอ เพราะอะไรรู้ไหมครับ ก็เรื่องเงินเงินทองทองล้วนๆครับ เจ้าของหอเนี่ยเขารู้ดี แต่ก็ยังเปิดให้เช่าต่อไป โดยไม่ทำอะไรเลยครับ เพราะจะได้หลอกกินเงินมัดจำล่วงหน้าฟรีๆยังไงล่ะ ก็เหมือนที่เราโดนมานั่นแหละครับ เรื่องราวทั้งหมดมันก็จบประมาณนี้ ก็ต้องบอกว่าเรื่องนี้น่ากลัวในระดับที่ถ้าเราเจอด้วยตัวเองเนี่ยต้องมีขนลุกแน่นอนนะครับ เพราะอะไร เพราะว่าเรานอนอยู่บนเตียงที่มียันแปะอยู่เนี่ยมาตลอดตั้งนานโดยไม่รู้อะแล้วมารู้ตอนหลังใช่ไหมฮะ เป็นใครก็ต้องหยองทั้งนั้น โอเคครับ สำหรับใครนะที่มีเรื่องราวน่ากลัวสยองขวัญแบบนี้ อยากมาเล่านะครับ หรืออยากให้ผมมาเล่าให้ฟังในอยากเล่าเขย่าขวัญ ก็สามารถส่งเรื่องราวของคุณนะครับ มาในเพจอยากเล่าเขย่าขวัญ วี สอง นะครับ ต้องมี วี สอง ด้วยนะครับ ส่งมาถ้าเรื่องราวของคุณน่ากลัว มีความยาวที่น่ากลัว และคนฟังจะหลอนไปกับคุณ ผมจะนำเรื่องนี้มาเล่าให้ฟังในอยากเล่าเขย่าขวัญ และรับฟังพร้อมกับเพื่อนๆแน่นอนครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเท่านี้ ขอบคุณมาก สวัสดีครับ